เอาละครับคุณผู้ฟัง เรื่องนี้เป็นเรื่องของมันสำปะหลังที่ดูเหมือนจะเป็นพืชธรรมดาธรรมดา แต่กลายเป็นตัวชี้วัดความอยู่รอดของพี่น้องเกษตรกรทั้งในประเทศไทย และประเทศเพื่อนบ้านอย่างเขมรอย่างไม่น่าเชื่อ เมื่อรัฐบาลไทยตัดสินใจใช้มาตรการปิดด่านและคุมเข้มการนำเข้า ก็เกิดเรื่องราวพลิกผันขึ้นทันที ทางฝั่งเขมรเกิดวิกฤตมันสำปะหลังเน่าล้นตลาด ชนิดที่เรียกว่าเป็นภัยพิบัติทางการเกษตรครั้งใหญ่ที่สุดในรอบหลายปี ในขณะเดียวกันทางฝั่งประเทศไทย เกษตรกรกลับยิ้มออก ขายผลผลิตได้ราคาดีขึ้นทันตาเห็น นี่ไม่ใช่เรื่องบังเอิญ แต่เป็นบทพิสูจน์ว่าการปกป้องตลาดของเรานั้นเป็นเรื่องสำคัญถึงขนาดไหน วันนี้เราจะมาตีแผ่เรื่องราวเพื่อให้พี่น้องเกษตรกรไทยเข้าใจว่า ทำไมการตัดสินใจปิดรูรั่วทำให้เราลืมตาอ้าปากได้ทันที ผม ThaiTime จะเล่าให้ฟังครับ เริ่มแรกเราก็จะไปดูกันก่อนเลยครับว่าทำไมเขมรถึงปล่อยให้มันสำปะหลังล้นตลาดหนักถึง 16 ล้านตัน จนเกษตรกรต้องเททิ้ง คือต้องบอกก่อนครับว่าเขมรมีผลผลิตมันสำปะหลังต่อปีสูงถึง 10 ล้านถึง 14.8 ล้านตัน แต่ปัญหาใหญ่ของพวกเขาคือโครงสร้างการผลิต เพราะว่าอะไร เพราะว่ามันสำปะหลังที่พวกเขาปลูกได้นั้นเนี่ย 90 ถึง 95% ถูกส่งออกเป็นรากสด ซึ่งไอ้พวกสินค้าเกษตรแบบเนี้ยมันมีอายุสั้นมากครับ คือเก็บเกี่ยวมาแล้วต้องรีบนำไปแปรรูปให้เสร็จภายใน 24 ชั่วโมง ไม่อย่างนั้นก็จะเน่าเสียทันทีเลยล่ะครับ และสิ่งที่น่าตกใจกว่านั้นเนี่ยคือเขมรมีโรงงานแปรรูปในประเทศต่ำมาก มีผลผลิตแค่ 4 ถึง 10% เท่านั้นที่ถูกนำมาแปรรูปเป็นแป้งหรืออาหารสัตว์ ที่เหลือต้องรอให้ประเทศเพื่อนบ้าน โดยเฉพาะไทยและเวียดนามมารับซื้อไปทั้งหมด นี่แหละครับคือสาเหตุที่พวกเขาไม่สามารถรองรับผลผลิตมหาศาลขนาด 10 กว่าล้านตันได้ด้วยตัวเอง พอมันส่งออกไม่ได้ ผลผลิตที่เก็บเกี่ยวมาจึงเน่าคาที่อยู่ที่ลานรับซื้อ และติดค้างอยู่ตามด่านตรวจ เช่นที่เขตทม่าพวกจังหวัดบันทายมีชัย ที่มีมันสำปะหลังติดค้างกว่า 1,600 ตัน นานเป็นวันๆ เลย และต้องบอกว่าวิกฤตที่เกิดขึ้นเนี่ยน่ากลัวจริงๆ ครับ เมื่อมีมันสดจำนวนมหาศาลล้นตลาด และช่องทางระบายสินค้าสำคัญอย่างประเทศไทยถูกปิด ราคามันสำปะหลังสดในเขมรจึงดิ่งเหวอย่างรวดเร็ว ซึ่งราคาขายที่ชายแดนตกลงไปเหลือเพียง 110 ถึง 130 เรียวต่อกิโลกรัม ซึ่งเมื่อแปลงเป็นเงินไทยๆ แล้ว มันก็คือราคาเพียง 30 สตางค์ถึง 50 สตางค์ต่อกิโลกรัมเท่านั้นครับ แต่ขณะที่ต้นทุนคุ้มทุนจริงๆ ของชาวไร่เขมรอยู่ที่ประมาณ 200 เรียวต่อกิโลกรัม ซึ่งเป็นเงินไทยก็ประมาณ 70 ถึง 75 สตางค์ แปลว่าการขายมันสำปะหลังราคา 30 ถึง 50 สตางค์ต่อกิโลกรัม คือขาดทุนทันที ไม่ได้แค่เสมอตัว การที่ราคามันดิ่งลงไปต่ำกว่าจุดคุ้มทุนถึงขนาดนี้ ทำให้เกษตรกรต้องประสบกับความสูญเสียอย่างรุนแรง และแน่นอนว่ารัฐบาลของเขาต้องรู้เรื่องนี้ดี เพราะสมาคมเกษตรกรมันสำปะหลังเขมรออกมาเรียกร้องให้รัฐบาลแก้ปัญหาอย่างเร่งด่วน คือ 16 ล้านตันล้นโกดังนี่คือภัยพิบัติทางการเกษตรครั้งใหญ่ที่สุดของเขมรเลยแหละครับ เพราะเมื่อพิจารณาจากผลกระทบที่เกิดขึ้นอย่างฉับพลันและรุนแรงเนี่ย ใช่ครับ นี่คือวิกฤตที่เปราะบางสุดขีดของเศรษฐกิจเกษตรเขมร แม้ว่าตัวเลข 16 ล้านตันอาจจะเป็นตัวเลขประเมินจากปริมาณผลผลิตรวมทั้งประเทศก็ตาม แต่การที่ผลผลิตที่ต้องรีบขายต้องเน่าคาที่ในพื้นที่ชายแดน เพียงเพราะการปิดด่านเพียงไม่กี่วันก็แสดงให้เห็นถึงความล้มเหลวในการบริหารความเสี่ยงแล้วล่ะครับ เมื่อสินค้าเน่าเสีย เพราะไม่สามารถแปรรูปได้ทันเวลา เกษตรกรก็เหมือนต้องทิ้งผลผลิตที่ลงทุนลงแรงไปทั้งหมด วิกฤตนี้ไม่ได้เกิดจากภัยธรรมชาติ แต่มันเกิดจากโครงสร้างที่อ่อนแอของเขมร ที่ต้องพึ่งพาตลาดต่างประเทศแบบไร้ทางเลือกครับ คือพึ่งไทยเนี่ยจนเกินไป และ 2 คือระบบบริหารจัดการผลผลิตล้มเหลว นี่คือข้อผิดพลาดที่ชัดเจนเลยครับ ว่าการไม่มีแผนสำรองที่แข็งแรงเนี่ย เป็นเพราะเขมรไม่มีอุตสาหกรรมแปรรูปของตัวเองที่พร้อมจะดูดซับวัตถุดิบทั้งหมดได้ ซึ่งพวกเขาถูกจำกัดทางเลือกให้ต้องรอผู้ซื้อข้ามพรมแดนเท่านั้นครับ เมื่อไทยสั่งการให้กรมการค้าต่างประเทศ เพิ่มความเข้มงวดในการควบคุมการนำเข้า หรือมีการปิดด่านที่ช่องจอม มันก็ส่งผลกระทบสะเทือนไปทั่วทั้งห่วงโซ่อุปทานของพวกเขา เพราะไม่มีเครื่องมือหรือโรงงานที่จะช่วยรักษาคุณภาพของมันสำปะหลังสดไม่ให้เน่าเสียได้แม้แต่วันเดียว คืองานวิจัยชี้ว่าเขมรขาดแคลนโครงสร้างพื้นฐานในการแปรรูปอย่างรุนแรงเลยครับ เพราะว่าแม้ว่าการแปรรูปมันสำปะหลังสดเป็นมันเส้น จะสามารถเพิ่มกำไรสุทธิให้กับเกษตรกรได้สูงกว่าการขายรากสดถึง 17% ก็ตาม แต่เกษตรกรส่วนใหญ่ก็ยังคงต้องขายเป็นรากสด เพราะไม่มีทั้งแรงงานและปัจจัยอื่นๆ ที่จะนำมาทำมันเส้นได้
ดังนั้นเมื่อผลผลิตมันสำปะหลังกว่าร้อยละ 90 เนี่ยครับ ก็ยังคงต้องถูกส่งออกในรูปแบบวัตถุดิบสด ทำให้เมื่อการค้าสะดุดแค่เล็กน้อย เพราะมันเน่าเสียทั้งกองแบบที่เห็นกันตามชายแดนนั่นเองครับ คือเกษตรกรเขมรกำลังเผชิญความล้มเหลวของนโยบายส่งออก หรือเป็นเพราะทุนใหญ่ผูกขาดราคาครับ ซึ่งปัญหาทั้งสองอย่างมาบรรจบกันครับ นโยบายส่งออกที่มุ่งเน้นแต่ปริมาณการผลิต โดยละเลยการลงทุนในอุตสาหกรรมแปรรูปเพื่อสร้างมูลค่าเพิ่ม ทำให้เขมรต้องพึ่งพาต่างชาติอย่างหนัก ซึ่งการพึ่งพาแบบนี้ทำให้ชาวไร่เขมรไม่มีอำนาจในการต่อรองครับ เพราะพวกเขาถูกบีบให้ต้องขายทันทีหลังเก็บเกี่ยว มิฉะนั้นผลผลิตจะเน่าเสีย ซึ่งสถานการณ์แบบนี้เปิดช่องให้พ่อค้าคนกลาง หรือทุนใหญ่ข้ามชาติเข้ามากดราคาได้ตามอำเภอใจ โดยเฉพาะในช่วงที่ผลผลิตออกสู่ตลาดพร้อมกันทั้งภูมิภาค ความล้มเหลวเชิงนโยบายจึงเป็นรากฐานที่นำไปสู่การถูกผูกขาดและกดราคาอย่างง่ายดาย การที่ประเทศที่มีผลผลิตมันสำปะหลังมากถึง 10 กว่าล้านตัน สะเทือนทั้งระบบเพียงเพราะมาตรการควบคุมชายแดนของเพื่อนบ้านไม่กี่วัน ถือเป็นสัญญาณที่ชัดเจนที่สุดว่า เศรษฐกิจเกษตรของเขมรเปราะบางถึงขีดสุด การพังยับเยินนี้เป็นผลมาจากการที่พวกเขาไม่ได้สร้างความเข้มแข็งภายในประเทศเอาไว้เลย พวกเขาส่งออกวัตถุดิบราคาถูกไปให้เพื่อนบ้าน แปรรูปเพื่อสร้างมูลค่าเพิ่ม และสร้างงาน แล้วต้องนำเข้าสินค้าสำเร็จรูปกลับมา เมื่อสินค้าหลักอย่างมันสำปะหลังเกิดวิกฤต รากฐานเศรษฐกิจของประเทศก็สั่นคลอนทันที และแน่นอนว่าชาวไร่เขมรต้องถามหารัฐบาลเขาครับ เพราะหลังจากเกิดวิกฤตนี้ทางการเขมรไม่ได้นิ่งนอนใจ แต่พวกเขาพยายามตอบสนองด้วยการหันไปพึ่งพาตลาดอื่นอย่างเวียดนามและจีนมากขึ้นครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อวันที่ 23 เดือนตุลาคมปี 2568 มีการลงนามใน MOU ระหว่างสมาพันธ์มันสำปะหลังของเขมรและเวียดนาม โดยมีเป้าหมายเพื่อเพิ่มการส่งออกมันสำปะหลังสดไปยังเวียดนามให้สูงถึง 9 ล้านตันต่อปี นอกจากนี้ยังมีการเร่งดึงดูดการลงทุนจากต่างชาติ เช่นบริษัท Green Leader Holding Group จากฮ่องกง ที่วางแผนจะลงทุนสูงถึง 200 ล้านดอลลาร์สหรัฐ ประมาณ 7,300 ล้านบาท เพื่อสร้างโรงงานแปรรูปแป้งมันสำปะหลังหลายแห่งในเขมร นี่แหละครับ รัฐบาลเขมรเริ่มตระหนักแล้วว่า การพึ่งพาตลาดไทยอย่างเดียวเป็นเรื่องที่อันตราย แต่การแก้ปัญหาที่รากฐานนี้ต้องใช้เวลาอีกนาน วิกฤตของเพื่อนบ้านกลายเป็นโอกาสทองของเกษตรกรไทยทันที ที่รัฐบาลประกาศใช้มาตรการควบคุมการนำเข้า แล้วถ้าถามว่าทำไมพอไทยปิดด่านแล้วราคามันในประเทศถึงดีขึ้นทันที เนี่ยเหตุผลง่ายๆ คือ เมื่อแหล่งที่มาของมันสำปะหลังราคาถูกและคุณภาพต่ำที่ทะลักเข้ามากดราคาตลาดในประเทศ ถูกสกัดไว้ได้ ราคาก็กลับคืนสู่ความเป็นจริงที่ควรจะเป็นทันที ก่อนหน้านี้ ราคามันสำปะหลังไทยเคยตกไปต่ำถึงประมาณ 1 บาท 20 สตางค์ต่อกิโลกรัม แต่หลังจากที่มีการสั่งคุมเข้มการนำเข้าอย่างจริงจัง ราคาก็พุ่งขึ้นไปอย่างมีนัยสำคัญ เจ้าหน้าที่กรมการค้าภายในที่ลงพื้นที่ตรวจสอบ สถานการณ์การรับซื้อที่จังหวัดสุรินทร์และอุบลราชธานีเมื่อวันที่ 8 ถึงวันที่ 9 เดือนมกราคมปี 2568 พบว่าราคาหัวมันสำปะหลังสดที่มีเชื้อแป้ง 25% ได้ปรับตัวสูงขึ้นไปอยู่ในช่วง 2 บาท 10 สตางค์ถึง 2 บาท 60 สตางค์ต่อกิโลกรัม การที่ราคาดีขึ้นกว่าเดิมเกือบเท่าตัวทำให้พี่น้องมีเงินหมุนเวียน และยิ้มรับสถานการณ์นี้ได้ทันที ซึ่งที่ผ่านมาพ่อค้าคนกลางกดราคาเพราะมีมันล้นจากเขมรเข้ามาตีตลาด แถมมันยังมีการทะลักเข้ามาของมันสำปะหลังราคาถูกจากเขมร ไม่ว่าจะมาในรูปแบบการนำเข้าอย่างเป็นทางการ หรือการลักลอบนำเข้า ได้กลายเป็นเครื่องมือที่พ่อค้าคนกลาง และโรงงานบางแห่ง ใช้ในการกดราคารับซื้อมันสำปะหลังของชาวไร่ไทยนั่นเองครับ การนำเข้ามาจากประเทศเพื่อนบ้านที่มีราคาต้นทุนที่ต่ำกว่ามากทำให้โรงงานไม่ต้องง้อผลผลิตจากชาวไร่ไทยมากนัก ซึ่งเป็นการบิดเบือนกลไกตลาด และทำให้ราคามันสำปะหลังในประเทศตกต่ำลงอย่างต่อเนื่อง การควบคุมการนำเข้าจึงเป็นกุญแจสำคัญที่ถอดชนวนการกดราคาของพ่อค้ากลุ่มนี้ออกไปได้
ซึ่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์เราเนี่ยครับ ได้สั่งการให้กรมการค้าต่างประเทศ เพิ่มความเข้มงวดในการควบคุมการนำเข้ามันสำปะหลังจากเขมร และกรมการค้าภายในก็ต้องควบคุมการขนย้ายมันสำปะหลังสดและมันเส้น เพื่อรักษาเสถียรภาพราคาและป้องกันสินค้าคุณภาพต่ำทะลักเข้าสู่ตลาด นี่ไม่ใช่แค่เรื่องราคา แต่เป็นเรื่องของการคุ้มครองความมั่นคงทางเศรษฐกิจ และการสาธารณสุขของประเทศ ตามที่กฎหมายระบุไว้ครับ คือเราก็ต้องไม่ลืมด้วยครับ ว่าโรงงานแป้งมันในไทยต้องการวัตถุดิบมากถึง 29 ล้านตันต่อปี แต่ผลผลิตในประเทศของเราลดลงเหลือเพียง 19 ล้านตัน เนื่องจากการระบาดของโรคใบด่างมันสำปะหลัง การขาดแคลนถึง 10 ล้านตันนี้แปลว่า เรายังต้องการวัตถุดิบ แต่เมื่อมีมันราคาถูกและมีคุณภาพด้อยกว่าเข้ามาตีตลาดอย่างควบคุมไม่ได้ มันก็ไปทำลายโครงสร้างราคาทั้งหมด พอเราปิดด่าน ราคามันจึงดีดตัวขึ้นทันทีเลย เพราะอะไรล่ะครับ เพราะความต้องการวัตถุดิบของโรงงานยังคงสูงมาก เกษตรกรจึงสามารถขายผลผลิตได้ในราคาที่ทำกำไร โดยเจ้าของลานมันเองก็ยินดีมาก ที่ราคามันปรับตัวสูงขึ้นอย่างต่อเนื่องครับ ซึ่งนั่นแปลว่าผลผลิตไทยไม่ได้ล้นครับ อย่างที่บอกไปแล้วว่าเรายังขาดแคลนถึง 10 ล้านตันด้วยซ้ำ เอาง่ายๆเลยคือปัญหาที่เกิดขึ้นในช่วงที่ผ่านมาไม่ใช่เพราะเราปลูกเยอะเกินไป แต่เป็นเพราะราคามันสำปะหลังจากต่างประเทศ โดยเฉพาะจากเขมรที่ไหลทะลักเข้ามาอย่างอิสระและขาดการควบคุมด้านคุณภาพ มันสำปะหลังเหล่านั้นมีต้นทุนที่ต่ำกว่ามาก จึงเป็นสินค้าตัดราคาที่ทำลายความสามารถในการทำกำไรของชาวไร่ไทยอย่างยับเยิน การตัดสินใจปิดด่านครั้งนี้จึงเป็นเครื่องมือที่ช่วยให้เราสามารถกำจัดอิทธิพลของสินค้าตัดราคาเหล่านี้ออกจากตลาดได้ชั่วคราว และต้องบอกเลยครับว่ามีโอกาสสูงมากที่จะเกิดการขาดทุนทั้งประเทศ การเปิดรับมันสำปะหลังอย่างไม่มีการควบคุมในช่วงที่ผลผลิตในประเทศของเราเองเนี่ยก็กำลังเข้าสู่ฤดูเก็บเกี่ยว จะยิ่งซ้ำเติมราคามันสำปะหลังไทยให้ตกต่ำลงครับ ที่สำคัญกว่าเรื่องราคาคือเรื่องของสุขอนามัยพืช การปล่อยให้มีการลักลอบนำเข้ามันสำปะหลังคุณภาพต่ำเข้ามา ย่อมมาพร้อมกับความเสี่ยงในการแพร่ระบาดของโรคใบด่างมันสำปะหลัง ที่กำลังเป็นภัยคุกคามร้ายแรงต่อผลผลิตไทยที่ลดไปถึง 5 ล้านตันแล้ว ถ้าโรคนี้ระบาดหนักขึ้นอีก มันจะไม่ใช่แค่ขาดทุนครับ แต่จะกลายเป็นวิกฤตความมั่นคงทางอาหารของประเทศเลยทีเดียว ดังนั้นการปิดด่านจึงเป็นมาตรการป้องกันที่จำเป็นอย่างยิ่งครับ ต้องบอกเลยครับว่าปิดด่านครั้งเดียว ช่วยให้เกษตรกรไทยไม่ต้องแข่งกับราคาต่ำแบบไม่เป็นธรรมจากเขมรอีกแล้ว และไอ้การแข่งขันกับมันสำปะหลังที่มาจากเขมรเป็นเรื่องที่ไม่เป็นธรรมเลยครับ เพราะ 1. มันสำปะหลังที่มาจากเขมรมักมีต้นทุนที่ต่ำกว่า 2 คือคุณภาพมักไม่ผ่านมาตรฐานและอาจมีเชื้อโรค และ 3. การที่มันทะลักเข้ามาอย่างขาดการควบคุมทำให้ราคาตลาดรวมถูกดึงลงครับ และการปิดด่านเนี่ยจึงเป็นการหยุดการแข่งขันที่ไม่เป็นธรรมนี้ทันที ทำให้ราคามันสำปะหลังไทยกลับไปพร้อมคุณภาพและความต้องการจริงของอุตสาหกรรมในประเทศ ซึ่งทำให้ชาวไร่ไทยสามารถขายผลผลิตได้ในราคาที่เทียบต้นทุนและการทำงานหนักของพวกเขา
อย่างสมเหตุสมผลครับ ต้องบอกอีกเรื่องคือ เราไม่ได้ปิดประเทศครับ เราไม่ได้กีดกันการค้ากับเขมรโดยสิ้นเชิง แต่เรากำลังปิดรูรั่วทางเศรษฐกิจที่ทำให้สินค้าคุณภาพต่ำราคาถูกทะลักเข้ามาทำลายระบบราคาของเรามาโดยตลอด ซึ่งกรมการค้าต่างประเทศได้ระบุอย่างชัดเจนครับว่ามาตรการควบคุมนี้มีเหตุผลเพื่อความมั่นคงทางเศรษฐกิจและสาธารณสุขของประเทศ ซึ่งหมายความว่าเรากำลังจัดการกับความเสี่ยงสองด้านไปพร้อมกัน คือ ปิดรูรั่วเรื่องราคา และปิดรูรั่วเรื่องโรคระบาดจากเชื้อโรคใบด่างมันสำปะหลังที่อาจมาพร้อมกับการลักลอบนำเข้ามันเถื่อนครับ ดังนั้นการกระทำของรัฐบาลไทยจึงไม่ใช่การปิดกั้น แต่คือการจัดระเบียบตลาดครั้งสำคัญ เพื่อให้ราคามันสำปะหลังในประเทศไทย กลับมามีความยุติธรรมและยั่งยืนสำหรับเกษตรกรไทยทุกคน